Is your birthday October, November, or December?
โอ้โยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่ผมเมื่อกี้นะครับวันนี้เกม Roblox ในแบบ Arise Crossover นะครับวันนี้ผมจะมารีวิว Battle Pass กันอีกแล้วนะครับก็มารีวิวในความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันนะเพราะว่า Battle Pass นี้ควรรีบทำไหมหรือว่าอะไรยังไงนะครับ อ๋อพอ โอเคเรามารีวิวส่วนของ Battle Pass กันเลยดีกว่าว่า Battle Pass นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างแบบเราควรรีบทำเลยดีไหมรีบอะไรยังไงเนาะโอเคมาดูกันเลยดีกว่า Battle Pass จะมีอยู่ที่ทั้งหมดครับ75เวลนั่นเอง75เวลมาพูดถึงวิธีการขึ้นเวลแบบไวๆเดี๋ยวว่าวันเดียวได้เลย2วันได้เลยโอเคนะอันนี้ชัวร์นะผมทำมาแล้วโอเคอย่างแรกนะถ้าเราอยากจะได้เลยแต่ส่วน ticket premium เราก็ไปฟาร์ม ticket premium เพื่อมาซื้อแล้วเนาะโอเคส่วนมาเรามาพูดถึงเทคนิคการทำให้เวลของ Battle Pass ขึ้นไวกันดีกว่าอย่างแรกนะครับให้เราทำการมาทำ quest รายวันนะมันจะมี Battle Pass อยู่ไหมอันนี้ก็ได้เยอะ 2,000 กว่าอันนี้ก็ได้ 1,000 1,700 แล้วก็ quest รายสัปดาห์นะทำ2อย่างนี้เลยทั้ง quest รายวันทั้ง quest รายสัปดาห์เลยแล้วก็อย่างที่2นะให้เราไปที่ ตึกกิวนะโอเคเดี๋ยวผม reset ตัวไปก่อนนี่ให้เรามาที่ตึกกิวใช่ไหมให้เรามาที่ตึกกิวแล้วเราตรงมาตรงที่แผนที่ตรงนี้นี่ Shadow Appearance ฮะให้เรามาตรงนี้นี่ถ้าใครมีสีม่วงจะดีมากให้เราใส่ตัวละครของเรานะที่ยังข้าม tier ไม่ได้นะอย่างผมมีอันนี้ M บอกผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้นี้ตีแล้วได้เมื่อกี้นี้แล้วก็เราใส่ไปนะให้เราทำการกด สตาร์ทไปเลยก็จะมี Battle Pass EXP แล้วก็ข้าม tier แล้วก็เพิ่มเลเวลตัวเองอันนี้ก็คืออีกหนึ่งเทคนิคเหมือนกันที่ทำให้เลเวลเราขึ้นไวเหมือนกันนะครับนี่อีกหนึ่งเทคนิคเหมือนกันถ้าใครอยากขึ้นเวลไวๆนะส่วนของ Battle Pass นะครับว่าให้เรารีบขึ้นเลยดีไหมนะครับใครรีบขึ้นหรือว่าอะไรไงก็ให้รีบขึ้นดีไหมผมแนะนำว่าให้รีบทำจะดีที่สุดรีบทำให้ดีที่สุดครับเพราะว่าเวล50นะอย่างที่ผมเคยพูดไปใน Battle Pass ตัวก่อนนะว่าอยากให้มันขั้นกลางเนี่ยเพิ่มของรางวัลดีหน่อยเขาก็เพิ่มมาไม่รู้ว่าเขาฟังความคิดเห็นของผมหรือเปล่าก็ถือว่าเยี่ยมมากๆเลยที่เขาเพิ่มมาเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะได้มีแรงจูงใจในการทำมากกว่านี้นะครับ นี่คือแรงจูงใจที่เราจะมาพูดกันนะนี่คือเวล50เราจะได้ส่วนของ GM บวก KAIJU กับ GM บวก Iron Wolf นะนี่เลยสองตัวนี้เลยก็ถามว่าแรงไหมแรงมากเจ็ดแรงมากแต่นี่ก็จะไม่ค่อยแรงขนาดนั้นแต่ถือว่ามีได้มาก็โอเคได้มาก็โอเคแล้วส่วนถามจะถามพี่ว่าเอ้าพี่ครับพี่ยังไม่มีราชาอสูร2ตัวแล้วครับอ๋อพอดีทำ quest ไม่เสร็จจะเสร็จแล้วเหลือก็ไม่เยอะหรอกถ้าทำนั่งทำประมาณ2วันก็เสร็จแล้วนี่ประมาณ2วันก็เสร็จแล้วมีประมาณนี้ KAIJU เรามาดูตัวส่วนของ KAIJU อันนี้ผม stat ตันหมดแล้วนะอันนี้ stat SS tier S tier 15อ๋อผมลืมบอกนะว่าถ้าได้ตัวมาแล้วมันจะไม่เป็น stat SS ให้เราเหมือนตัวของพวก summer 2ตัวนี้นะsummer 2ตัวนี้จะเป็น stat SS ให้เราเลยนะครับ เราได้มามันจะไม่เป็น stat SS ให้นะครับ3ตัวนี้เลยเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะได้เราต้องมานั่งเคลียร์เองนะเป็น SS เนี่ยผมก็นั่งเป็นเคลียร์เป็น stat SS เรียบร้อยนะครับ ก็ tier ก็ตันแล้วนี่ tier 15ก็ใช้วิธีนั้นเลยได้ทั้งวิวด้วยได้ทั้ง Battle Pass ด้วยเทคนิคนี้นะมาดูส่วนของ damage กันว่าจะคุ้มค่าไหมก็ตีไปที่อยู่ที่ 7.93 UD นะก็ถือว่าโหดระดับหนึ่งเลยถ้าใครแบบว่าหา ตีราชาอสูรแล้วแบบว่าค่อยขี้เกียจขึ้นแบบค่อยๆขึ้นทีละ step by step นะก็เอาตัวของ KAIJU ไปก่อนก็ได้นะครับ ส่วนของ Iron Wolf ก็จะ เบากว่าเยอะเลย0.8 นะจะเบากว่าลงมานิดนึงนะไม่นิดนึงอะเยอะอยู่ก็ stat ก็เหมือนกันนะได้มาก็ให้เราไปนั่งเคลียร์เหมือนกันนะไปนั่งสุ่ม SS เหมือนเดิมนะทำเหมือนเดิมก็ไปนั่งใส่แผนที่ตรงนั้นก็ ทำให้ทั้ง Battle Pass ทั้งเวลเราขึ้นไวขึ้นด้วยนะ บอกเลยว่าเทคนิคนี้ก็สามารถเป็นนำไปใช้กันได้นะมา รีวิว Battle Pass ส่วนต่อ Battle Pass ต่อไปนะก็จะได้ส่วนของ ticket ค่อนข้างน้อยนะสำหรับ Battle Pass นี้ก็ได้อยู่ราวๆประมาณอยู่ที่ เกือบก็เกือบ800เลยนะ800 900ก็เกือบถึงอยู่นะมันก็จะเกือบถึงอยู่เราจะข้ามมาเลยของที่เหลือจะเป็นจีบอาถรรพ์เนาะเขาจะข้ามมาเลยอยู่ที่อันสุดท้ายนะเวล75นั่นเองนะอัน75จะได้ของส่วนของ Beast Slayer Title ฮะก็ถามว่าคุ้มค่าต่อการเอาไหมมีหลายคนบอกไม่คุ้มบางคนบอกคุ้มแต่ส่วนตัวผมมองว่าก็โอเคนะไม่ได้แย่อะไรไม่ได้แย่อะไร อยู่ในขั้นกลางๆถือว่า เอามาใช้ก็ยังโอเคไม่ใช้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ผมเอามาใช้ดีกว่าเพราะว่า ไม่รู้อะมันน่าใช้ดีสำหรับผมนะสำหรับตัวพี่เองนะ พี่เอามาใช้เพราะว่ามันน่าใช้ดีก็เลยเอามาใช้แค่นั้นเองไม่มีอะไร <coughs> แล้วต้องมีคำถามด้วยว่าพี่ครับทำไมพี่ใส่ title ได้2อันต้องถามแน่นอนพี่ครับทำไมพี่ใส่ title ได้2อันพี่ปลดล็อกเวล375ใน talent เรียบร้อยนะพี่ก็เลยสามารถใส่ title ได้2อันนะ ส่วนตัวผมจะใช้เป็นประมาณนี้ละกันส่วนในการเล่นนะปัจจุบันณปัจจุบันนะแต่ถ้าใครจะไปเล่นแบบอย่างอื่นก็เล่นได้เล่นได้เหมือนกันอันนี้ผมไม่รู้ว่าควรใส่เลยที่ผมใส่เป็น Equip Title and Subtitle แล้วกันใส่ได้2อันเพราะว่าเพื่อความ ง่ายนั่นเองมาไฮไลท์ของเราคือ Battle Pass เวล75คือ Jungle Monarch นะครับ GM บวกโอเค เรามาดูกันว่า Jungle Monarch นี่ครับ Jungle Monarch ถ้าใครมีอยู่แล้วก็จะโอ้โกงมากๆถ้าใครมีอยู่แล้วเนาะ มันก็ จะ OP จัดๆเลยเหมือนกันนะผมก็จะพูดเหมือนกันเลยก็คือเราได้มาจะไม่เป็น SS นั่นเองให้เราไปสุ่ม buff เหมือนเดิมนะให้เราไปสุ่ม buff เหมือนเดิมให้ได้ SS แล้วก็ tier ก็ไม่ตันนะครับแล้วก็ไปนั่งทำเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมโอเคส่วนของ damage ที่เขาทำได้คือ 11.41 UD นะบอกเลยว่า โคตรแรงอ่ะแรงมากๆนี่เดี๋ยวผมเอาตัวเดียวตีโดดๆให้ดูนะอันนี้แบบ full buff full buff เลยนะนี่ full buff full buff elite ด้วยนี่ full buff elite full buff elite เลยนี่ full จัด 60กว่า UD อ่ะตัวเดียว60 UD อ่ะก็คิดดูแล้วกันว่ามัน แรงมากอ่ะเดี๋ยวจะ test ให้ดูทีละตัวเลยอันนี้ Kaiju นะ เห็นไหม Kaiju ก็จะต่ำลงมาหน่อยเนี่ย40 40กว่า47 49มันก็จะต่ำลงมาแต่ละตัวนะนี่อันนี้ก็อีกตัวนึง Iron Wolf เห็นไหม Iron Wolf ก็จะตกลงมาละ เนี่ยถ้าใครมี3ตัวนี้แล้วก็จะถามผมว่าถ้ามี3ตัวนี้แล้วสามารถผ่าน Desert ชั้นที่100เพื่อจะเอา relic ดาบได้ไหมสามารถผ่านได้เลยครับโคตรง่ายบอกเลยว่าง่ายมากๆแล้วก็สามารถผ่านได้เลยนะนี่ผมอาจจะง่ายง่ายแบบง่ายชิบหายเลยเพราะว่าผมมีตัวของ ไข่ด้วยแล้วก็มีส่วนของเขี้ยวด้วยก็เลยแบบว่ามันจะทวีคูณความง่ายนะเหลือผมทำอันนี้เป็น rank N ถ้าทำนี้เป็น rank N ผมก็จะทำส่วนของง่ายกว่านี้ได้ละทำอันนี้เสร็จก็ทำ2อันนี้ rank N ต่อก็จะมีประมาณนี้ส่วนของ Battle Pass จะไม่ค่อยแจกอะไรพวกนั้นแล้วนะครับจะไม่ค่อยแจกแล้วนะไม่ค่อยแจกพวกของอะไรที่เอามาอัพ Elite แล้วนะแล้วก็ Elite สามารถอัพเป็น rank N แล้วนะครับนี่มาที่ Elite เลยข้างล่าง สมมติผมยังไม่มีอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูผมอัพอันนี้เป็น rank G ใช่ไหมผมลืมผมพูดเลยแล้วกัน ผมอัพอันนี้เป็น rank G นี่ปุ๊บเราลงมาข้างล่าง เลื่อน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 นี่เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่าอันนี้เป็น rank G ใช่ไหมพอกดปุ๊บไอ้มันจะขึ้นมาว่า เราจะอัพเป็น rank N ได้แล้วนี่พี่อัพไม่ได้นะตอนนี้ยังใช้ ยังขาดอันนี้อยู่ขาดอันนี้10อันพี่ไม่มีแล้ว พี่ใช้อัพอันสุดท้ายจนหมดไปแล้วนี่พี่หมดละเดี๋ยวพี่จะไปนั่งฟาร์มตีกุญแจ และนี่ก็มีประมาณนี้สำหรับตัวของอัปเดตอะไรต่างๆอัปเดตเล็กน้อยนะอัปเดตเล็กน้อยมีอะไรมาบ้างแล้วก็มีอัปเดตเล็กน้อยมีอะไรมาบ้างเนาะเขาเพิ่มเงาส่วนของ Battle Pass อันนี้แหละอันนี้ระบบนี้แล้วก็เพิ่มส่วนของ Talent มาเวลอะไรต่างๆเนาะอันนี้เท่าที่รู้นะว่าอัปเดตอะไรบ้างนะไม่ได้อ่านนะ แล้วก็มีโค้ดเหมือนเดิมนะก็จะใส่เหมือนเดิมแล้วก็ส่วนของเงาก็ตันอยู่ที่ประมาณนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมอยู่ที่250เหมือนเดิมนะอย่างที่อัพไปช่วง live stream ครั้งแรกเลยโอเคมีประมาณนี้สำหรับ ตัวของ Battle Pass นั่นเองนะครับถ้าเทคนิคก็เหมือนเดิมนะเทคนิคอาจจะย้ำอีกรอบก็ได้เทคนิค นะครับ by step เทคนิคแรกให้เรา เวลาขึ้นเวล Battle Pass ไวๆเทคนิคนะครับเทคนิคแรกก็คือให้เราทำการทำ quest รายวัน quest รายวันนะ quest รายวัน quest รายวันนี่เห็นไหมมันก็จะได้ตามนี้ quest รายวัน quest รายสัปดาห์มาที่แผนที่ตรงนี้ <coughs> แผนที่ตรงนี้ ปึ๊บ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 แผนที่ตรงนี้นะมาที่แผนตรงนี้ใส่ตัวละครแล้วก็มันจะเพิ่มเวลไปโอเคแล้วก็วิธีอันสุดท้ายหรือว่าเราจะไปนั่งเสียเวลาฟาร์ม วันนี้ก็ได้นี่ฟาร์มเพิ่มมาซื้อนี่ฟาร์มเพิ่มมาซื้อ skip ทีละ10เวล800 800เหมือนเดิมก็ได้เหมือนกัน ก็มีประมาณนี้เทคนิคนะพี่จะให้แค่3เทคประมาณ3ประมาณ4เทคนิค4เทคนิคนะใครมีเทคนิคจะเสริมวันนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะว่าพี่ครับมันมีอีกมันผมใช้อันนี้พี่ใช้ส่วนตัวพี่ใช้ทำส่วนตัวพี่ก็เลยใช้ประมาณนี้สำหรับเทคนิคมีประมาณนี้สำหรับเทคนิคนะแล้วก็ส่วนของเงาที่จะถามต้องมีคนถามแน่นอนเงาถามว่าใช้ตัวไหนคุ้มกว่าระหว่าง Jungle Monarch กับ Kaiju ก็ผมแนะนำว่าถ้าใครไม่มีแรงที่จะฟาร์มก็ Kaiju ไปก่อนก็ได้ถ้ามันก็ติถ้าว่าเลือดพวกนี้ก็เยอะ ส่วนถามว่าจะมีถามว่าจะเอา Jungle Monarch ไหมก็ เอาจะเอาเป็น rank GM พอแล้วก็ขอเตือนก่อนครับว่า GM บวกยังมีแค่3ตัวนี้อยู่นะครับ GM บวกมีแค่3ตัวนี้อยู่นะเผื่อใครเข้าใจผิดนะ GM บวกยังมีแค่3ตัวนี้อยู่นะครับมันยังไม่มีตัวอื่นนะมันยังมีแค่3ตัวนี้อยู่นะแล้วก็ถามว่าพี่ครับผมฟาร์มตัวของJungle Monarch แล้วทำไมมันยังไม่ได้เป็น GM บวกให้ผมเลยผมได้แต่ GM มันไม่มีนะครับมันจะมีแค่แจกแค่ใน Battle Pass กับ Quest เท่านั้นนะครับ อย่าลืมนะมันไม่มีแจกนะมันไม่มีแจกนะบอกไว้ก่อนนะว่ามันไม่มีแจกมันไม่มีแจกนะแบบว่าไปตีไปตีไปตีไม่ได้นะมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันยังมีแค่นี้อยู่ มันยังมีแค่นี้อันนี้พี่ตีมาเยอะแล้วนะเห็นไหมตีมาเพิ่งได้ M บวกตัวเดียว <coughs> เนี่ยมีประมาณนี้สำหรับตัวของ Battle Pass แล้วก็อะไรต่างๆเนาะแนะนำว่าให้ขึ้นก็ยิ่งดีฮะเพื่อเอา rank GM บวกมาผ่าน Desert แล้วก็เผื่อใครยังไม่ได้ส่วนของดาบเนาะ ใครไม่ได้ส่วนของดาบเนี่ยโดนพิกเกอร์เนี่ยเผื่อใครไม่ได้แล้วก็แนะนำว่าให้มาตีแล้วก็เอา rank GM บวกแล้วก็ไปผ่านกันเพื่อที่จะได้เพื่อความง่ายๆแล้วกันนะครับมีประมาณนี้สำหรับการมารีวิว Battle Pass แบบไวๆ <laughs> ถ้าใครแบบอยากให้พี่รีวิว Battle Pass แบบว่า สนุกสนานมากกว่านี้ก็สามารถแนะนำมากันได้นะว่า Battle Pass มันยังไม่ค่อยมีอะไรที่น่ารีวิวขนาดนั้นนะมันจะมีแค่นี้อยู่รีวิวแค่นี้2อันนี้แล้วก็รีวิวเรื่องอะไรต่างๆก็อัปเดตหน้าเขาได้ทำการ spoil มาแล้วเป็นอัปเดตของ Attack on Titan นั่นเองนะครับอย่าลืมไป รอลุ้นกันด้วยว่าอัปเดต Attack on Titan จะเป็นยังไงนะ อย่าไปลืมอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม โอเคมีประมาณนี้สำหรับข้อมูลที่เอามานำเสนอนะแล้วกันว่าเทคนิคอะไรต่างๆวิธีการขึ้นเวล Battle Pass แล้วก็เทคนิคการขึ้นเวลไวๆนะมีประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นแรงใจกับช่อง AgainDark ด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผม หวังว่าจะสนุกกับการคลิปแล้วก็ถ้าใครชอบมาผมมาพูดอะไรอย่างนี้ก็สามารถกด sub กันเยอะๆกดไลค์กันเยอะๆได้เลยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายนะครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมบ๊ายบายนะครับ See ya
กูดาวตรงข้ามกูดาวข้ามตรงข้ามกู
เห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ตรงเนินอยู่ตรงเนินอยู่ตรงเนินตายเลยตายเลยตายเลย
พื้นที่มันแทบไม่มี
แหว
ตรงไหนโอม
หลังต้นไม้ต้นหนึ่ง
อ๋อฮะไอ้เหี้ยโดนตัวเอง
ไม่โดน
น่าจะวิ่งไปอีกฝั่ง
อยู่ไหน วะ
Cruising in my lane fast,
ถ้าวิ่งออก
high speed.
วิ่งออกไปนู่น
ไม่เกี่ยว
Working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win,
น็อกน็อกน็อก
like me, I be taking shots, yeah, cold-blooded,
น็อก หน้าห้องนี้น็อก
แสดงว่าที่เดียวกัน
icy.
ดีใจตรงกูอะ
Watching numbers grow is what I call sightseeing.
ใช่
In the front row, run it up
สวยหมดแล้วหมดแล้วแล้ว
เย้ลูกสอง
The following grows, they know how to ignite me.
เดี๋ยวกูช่วยพวกมึงเลย
Call me CEO,
อะไรนะอะไรนะ
บนควยอะไรควายบนควยอะไรควายบนควยอะไรบนควยอะไร
อืม
Own lane, making pleasure out of pain,
ไม่เป็นใคร เนี่ย
Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change.
เป็นไงไอ้ ที่บอกว่า
I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a
นี่เดเนตอะทันอยู่วงแรก
name. I just wanna be famous,
ไม่ทัน
but I don't want that cheap fame.
ยังไงก็ น่าจะถึงบ้าน
No, I'm not that vain, I just wanna be greatness.
อิ่มเลย
เฮ้ยระเบิด
อุ้ยเหี้ยมาเป็นลูกเลยสัส
ระเบิด
ต่อหน้ากูเลย
<laughs> มาเป็นลูกเลย
อืมฝั่งนู้น น่าจะชิดแล้ว
เฮ้ย
Chance I get,
ตัวล่างเอาตัวล่าง
really take a loss,
เฮ้ยเห็นแล้ว
น็อกหนึ่ง
เอ
That's why I'll make it to the top,
อ
ตรงศพกู
yeah,
กำลังวิ่งมา
ตัวหนึ่งกำลังวิ่งลง มา
And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, 'cause it's faster than any crypto
เอา
น็อก
spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent, I'm gonna take shots. If I
น็อกหนึ่ง
ข้างหน้า
forget it, I'll take a bad loss to learn all that's in it.
น็อกหนึ่ง
I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting
เออคันนี้ไม่
วิ่ง
back up,
แย่ว่ะ
กัน
always stand tall, don't sweat it.
ว้าว
I never back up, I don't miss a thing, or regret it.
เออ
I'm always learning, you could call me academic.
แล้วก็ได้โซนยงสุรบาลเลย
I'm always working, never been apathetic. Bad energy is like a poison, need some antiseptic.
ตกลงมา
ช่วยช่วยช่วย
หุยหุยเยอะนะ
ไอ้
มึงพูดหาพ่อเลย